สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
นี่คือ
วันนี้พามาชมท้องไร่ท้องนานะคะ
รวง
ข้าว
เริ่มออก
เดือน 2 เดือนนะคะ2 เดือนกับ12 วันนะคะ
รวงข้าวที่เริ่มออกแล้วนะคะ
บางก็ตั้งท้องนะคะบางก็ออกมาโผล่เพลนะคะ
ยังไม่สลบเกสรนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า
บางก็โตนะคะ
เขาจะ ออกกันเกือบหมดแล้ว
มีเกสรนะคะ
ต้นเล็กๆท้องก็ยังอยู่นะคะ
โตไม่พร้อมกันนะคะเพราะว่า ความเจริญเติบโต
ต้นนี้ต้นนี้ท้องอยู่นะคะ
หรือว่าการ
ต้นนี้นะ
เจริญของ ต้นข้าวไม่เท่ากันนะคะ
ต้นนี้กำลังท้องอยู่นะคะ
โตไม่พร้อมกันนะคะ
คือ ไม่พร้อมกันนะคะต้นนี้กำลัง
มาดูสังเกตดูนะคะ ที่ตั้งท้องก็ยังอยู่ใน
โผล่ออกมานะ ต้นนี้กำลังโผล่ออกมานะ
หลืบอยู่นะคะ ในกลีบ <laughs> ในก้าน
นะคะ
บางก็กำลังออกมานะคะ บางก็
คือท้องก็มีนะคะ
มีเกสรแล้วนะคะ
คือเขา
ต้องรอเกสรเขาหลุดก่อนนะคะ
โตไม่พร้อมกันนะคะ
ก็จะมีใช้โดรนพ่นยาฮอร์โมนอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้อยู่ประมาณ 4 ครั้งนะคะ
โตไม่พร้อม
ในการ ให้ฮอร์โมนให้ เร่งหลายๆอย่างนะคะ ข้าวนะคะ จะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ
กำลัง
ก็ต้องลงทุนนะคะ
ท้อง กำลังท้องอยู่นะ
พี่น้องนะคะ
ตอนนี้กำลังท้องอยู่นะคะ
มารับชมความสวยความงามนะคะ ชื่นอกชื่นใจนะคะ ได้เห็น
นี่กำลังท้อง
ต้นข้าวนะคะ ก็ไม่เคยเห็นก็มาดูกันนะจ๊ะ มาดูความเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ
ข้าวตั้งท้อง
แต่ละเม็ดนะคะ กว่าเราจะได้รับประทานกันนะคะ ยากลำบากขนาดไหนนะคะ กระดูกสันหลังของชาตินะคะ เก่งมากๆนะคะ ชาวนานะคะ สวนลุงใหญ่พิจิตรนะคะ ที่นี่สวนลุงใหญ่พิจิตร ไร่ นาท้องไร่ท้องนาของลุงใหญ่พิจิตรนะคะ ต้องใช้ความมานะอดทนพยายามสูงมากนะคะ ต้องดูแลทุกอย่างเลยนะคะ ยิ่งกว่าลูกอีกนะคะ เช้ามาตื่นเช้ามาก็ต้องลุยแล้วนะคะ
ท้องนา
ในป้าแบมก็
สู้ๆ
สวัสดีพี่น้องสู้ๆนะคะสวัสดีพี่น้องนะคะ
ทั่ว นะคะ
พี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ
จ้า
ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
บรรยากาศดี
ลุยทุ่งนาด้วยกันจ้า แดด8 โมงเช้านี่ก็ร้อนมากเลยนะคะ แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยนะคะ แสบหน้าแสบตาไปหมดเลยนะคะ ดำเลยนะคะ <laughs> ป้าแบมดำไปเลยนะคะ
ขอให้ผลผลิตดีๆนะ
โอ้โห
สงสารขอให้ชาวนานะคะ
ร้อนมากนะคะ ก็มาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันนะคะ
กินเยอะขอให้ขาย
พี่น้อง
ค่ะ ตันละ 15,000
สวยงามนะคะ โอ้โห เขาเก่งจริงๆนะคะ
ตันละ 15,000
ทำคนเดียวนะคะเนี่ย สวนลุงใหญ่พิจิตรเนี่ย ทำคนเดียวนะคะ
ขอให้โชค
เก่งมากๆบ๊ายบาย
คน
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โชคดีจ้า